สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันสักนานเลย วันนี้นะครับ เกมที่เราจะมาเล่นก็คือ เป็นจะเรียกว่าเกมเก่าก็ได้หรือจะเป็นเกมใหม่ก็ได้ครับ นั่นก็คือ Pac-Man Championship Edition DX Plus นั่นเอง โอ้โห ชื่ออย่างยาวนะครับ ก็ จะเรียกอย่างที่บอกครับ จะเรียกว่าเกมเก่าก็ได้เกมใหม่ก็ได้ มันก็คือการเอาเกมใหม่เอ้ยไม่ใช่การเอาเกมเก่ามาทำใหม่นั่นเองนะครับ ก็อ่าอันนี้ ใน Steam ขาย ตัวเกมเนี่ยมันร้อยหนึ่งประมาณร้อยหนึ่งตีเป็นเงินบาทไทยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ Steam มีค่าเงินบาทไทยแล้ว แล้วก็ ตัวแพ็คที่แบบแพ็ค full มีทั้งหมดอะลดราคาเหลือประมาณร้อยห้าสิบกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็น่าสนใจมากทีเดียว โอเค เนี่ยเรามาลองเล่นดูดีกว่า นี่ครับ มี โอเค มา Play Game นี่ครับ มีเลือก มีโอ้โห มีหลายโหมดอะโหมดพวกนี้โดนล็อกอยู่ เราก็เล่นแชมเปี้ยนชิพแล้วกัน อ่ะ เก็บคะแนน เก็บคะแนนกันไป ดูซิ คะแนนที่ผมเคยทำไว้นะครับ ห้านาที ก็ประมาณ ห้าแสนสาม อยู่แรงค์อันดับ ที่เท่าไหร่เนี่ย สองเป็นแสนเลย โอ้โห แรงค์อันดับแสน แสนหมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้า จากสองแสนกว่าคน โอ้โห ก็ประมาณครึ่งทางได้นะครับ ตอนนี้ โอเค มา ดูสิ นี่ครับ เราสามารถเลือกโหมดได้ อ่ะ เป็นอะไร beginner normal expert อ่า expert เลย อย่าไปกลัว ใช่ไหม อ่า แล้วก็สามารถเลือก อ่า ฉากหลังได้ครับ ก็เป็น อันนี้ครับ ฉากหลังแบบแปดบิตก็จะแบบดูเก่า อ่า นี่เป็นฉากหลังคลาสสิกครับ นะครับ มีอะไรบ้าง โอ้โห สวยสดงดงามครับ มีหลายแบบหลายสไตล์ โห แบบสีลูกกวาดมากเมื่อกี้ เอาอะไรดี เอาอะไรดี อ่า เอาแบบ เอางี้แล้วกัน อ่ะ แล้วก็ character ครับ สามารถเลือกได้ หลายแบบเหมือนกันครับ อ่า เอาแบบที่ดูง่ายๆแล้วกัน อ่า ยังไง เฮ้ย แบบ Dick and Duck เจ๋งอะเลือกไม่ได้ โอ้ เสียดาย อ่า อ่ะ เอาแบบนี้ครับ รับรองดูง่าย อ่า เลือกเพลง อ่ะ โอ้โห ไง แหมเพลงแบบว่าสุดยอดจริงๆ มา เริ่มกันเลยดีกว่าครับ มา โอ้โห เสียงดนตรีนี้แบบโคตรจะคุ้นเคย มา อ่า อ่ะ มาถึงก็กินไปก่อนเลย อ่า มา โอเค แรกๆยังง่ายอยู่ครับ คือพวกตัวเนี่ยอ่ามันจะมันจะหลับมันจะหลับอยู่ แต่ถ้าถ้าเราเดินผ่านเนี่ยมันมันก็จะตื่นขึ้นมาอย่างเงี้ยปั๊บอ่ะ ตกใจตกใจวิ่งไล่ตามไอ้ยอย่าตามกูมาอ้าว มามา มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่าอ่าหนีเรียบร้อยอุ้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 ย อย่าตามฉัน นี่ครับโอ้โหเป็น combo combo มากมายมหาศาล นี่ครับปิ้ง อ้าวชิบหายลืมอ่ะช่างมันไม่เป็นไร มาไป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 อุ้ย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 เฮ้ยมีตัวเกิด เอาเกิดกันรัวๆเลยทีนี้อือ เอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นนะจ๊ะใจเย็นนะจ๊ะ โอ้โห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  แม่งเกิดหมดเลยอ่ะ โอ้โอ้ โอ้ no อ่ะ มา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 เข้ามาเลยเข้ามา มา แดกให้หมดแดกให้หมดแดกให้หมดเออ มาโอ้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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ้า โอ้เฮ้ยเร็วมากเร็วมาก อุ้ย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 อือ ไม่ตัวแล้วไม่ตัวแล้วไม่ตัวแล้ว อุ้ย อุ้ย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 เฮ้ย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  ไหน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 ไปทางไหนต่อทางนู้น ว้าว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  โอ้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  โอ้เอาชิบหายอือหือโอ้มี slow มี slow มี slow อ้าวอ้าวโอ้ ได้มาอือหือโอ้โอ้มีมีกาแฟกาแฟกินกาแฟแล้วได้อะไร นะอือหือ โอ้โอ้ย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  มา โอ้โหโอ้โหโอ้โหตอนนี้แบบหางยาวยาวมาก ยาวมากโอ้โหโอ้โหโอ้โหเส้นทางช่างยาวไกลมาทิ้งแล้ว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  มาให้หมดให้หมด มามา อ่าอ่าตรงนี้มันตรงนี้ โอ้โห อุ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห โหถ้าถ้าไม่มีโหมด slow นี่คือแบบตายแน่นอน แน่นอนมากอ้าอ้า โอ้ โอ้ โอ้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  โอ้โอ้มันช่างมันช่างอ้าตาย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  อ้า โอ้ โอ้ ช็อกกันไป โอ้ ไอ้เหี้ยอีกแล้ว โอ้ โอ้โห มันช่างยากเย็นแสนเข็ญสินี่กระไร ช่างโหดร้ายกับผมเหลือเกิน อุ้ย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 โอ้ มา โอ้ เวลาจะหมดก่อนหรือว่า จะตายก่อนนะครับ เหลืออีกสองชีวิตเท่านั้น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 ตายตายอีกแล้วตายอีกแล้วอ่ะฮะ โอ้ คือเกมอย่างเนี้ยนะครับส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณแบบพอหลุดแล้วก็หลุดเลย พอหลุดแล้วก็คือแบบจะหลุดกระจุยกระจายอ่ะเรียกง่ายๆ พลาดแล้วพลาดแล้วพลาดเล่าพลาดแล้วพลาดเล่า อ่ะ มา อ่ะ อะไรเนี่ยโอ้ โอ้ ชีวิต นะ เหลือเหลือเหลือหนึ่งนาทีใช่ไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายอีกแล้วอีกแล้ว เออ จบเกม รวดเร็วครับเวลามันช่างผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน fail fail คืออะไรโอ้โหนะครับดูครับมีสถิติคะแนน โอ้โห ไหนดูสิ มีมีกราฟด้วย ว่าแบบนาทีเท่าไหร่เราทำคะแนนได้ขนาดไหนเนี่ยเราเห็นว่าแบบ ช่วงนาทีที่สามขึ้นไปนี้เราแบบฝีมือกากลงอย่างแท้อย่างแรงโอเค หมดละ อ่ะ ไม่มีเปลี่ยนสีด้วยนี่หว่าเฮ้ยเปลี่ยนสีได้ด้วยเจ๋ง อ่ะเพิ่งรู้แต่ไม่เป็นไรนะครับก็อย่างที่ผมบอกไป เกมนี้เป็นเกมเก่าที่เอามาทำใหม่นะครับซึ่งแบบว่า น่าเล่นจริงสนุกมากสนุกมากแล้วก็จริงๆเล่นเล่นกับเพื่อนแล้วก็ถ้าเล่นกับเพื่อนคือมันก็จะเป็นอารมณ์แบบ ยังไงแข่งกับเพื่อนแข่งกันทำแต้มแข่งอะไรไปด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็เอาไว้เล่นแบบว่าสำหรับคนที่คิดว่าเกมสมัยเก่าภาพกราฟิกมันไม่สวยอะไรเงี้ย เราก็มาเล่นเกมใหม่ๆแต่ว่าเกมเก่าที่เรากลับมาทำใหม่เนี่ยกราฟิกดีขึ้น อ่าทุกอย่างดีขึ้นแต่ว่ายังสามารถ สไตล์มันก็คล้ายๆเดิมไม่เปลี่ยนไปมากนะครับก็ ยังมีความสนุกและความโหดร้ายของเกมอยู่ก็ สนุกครับถือว่า อ่ะดีทีเดียวก็ราคาก็ไม่แพงด้วยประมาณร้อยร้อยกว่าบาทร้อยห้าสิบบาทใน Steam นะครับก็ไปหาซื้อมาเล่นกันได้ โอ้ยครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ